สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอา
ครับ
มีเสียงพร้อม
เอาครับพี่น้อง
ไปใส่มาเมื่อวานเนี่ยเอาหน้ายังขาวคือเก่าอยู่
โอ้ไปไหว้พระเก่าวัดได้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็น
ใครตัวเจ้าผ้ามาหวดเฮียน
กาฬสินธุ์
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
มุกดาหารครับพี่น้องเนาะ
สรุปได้จักวัดเถอะ
ร้อยเอ็ดต่อ คำก้อนครับพี่น้องเจ็ดวัดครับ
โอ้
เอาแต่ยังถือว่าเป็นบุญอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ
บุญเจ็ดวัดค่ะ
แม่น เจ็ดวัด
พาแม่ เอฟ ซี ไปบ่ถึงเก้าวัดเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้เจ็ดวัดแต่ว่ามันห่างกันไกลเนาะ
แม่นขึ้นบันไดก็มี
ขึ้นบันไดมันเสียเวลาตอนไปขึ้นบันไดคันบ่ขึ้น มันก็อยากไปเนาะเถาะมันงามค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่นต่อไปให้ถึงเนาะครับ
อยู่วัดภูปอนบ่เถาะ
วัดภูปอครับผม
ที่ขึ้นบันได
ครับ
ไปไปไปสาน้ำวัดเอ่อ ภูปอ
ภูปอ
ขึ้นบันไดขึ้นไปสูง โอ้ย งามคักค่ะท่านผู้ชม
จักขันก็ สี่ร้อย
ยี่สิบหก
สี่ร้อยยี่สิบหกได้ครับผม
อืม
ครับ
สี่ร้อยยี่สิบหกขันปูว่าค่ะ งามคักค่ะ ว่าจะบ่ขึ้นแต่ว่าใจก็อยากไปนี่นี่กลับมาก็ขาปั่นค่ะ
ขนาดตื่นตั้งแต่ตีสามเนาะ
ขึ้นรถตีสามเด้ค่ะท่านผู้ชมปัดไปจักจังหวัด
สามจังหวัดได้ครับผม
อิหยังเนี่ยเฒ่า
กาฬสินธุ์ มุกดาหารร้อยเอ็ดครับผม
ป๊าด ก็มาเชียร์ก็อยากนอน
ครับ
พี่เขยก็ คักเพิ่นบ่เคยไป
วัดวัดผู้ วัดผู้จอกกอบเพิ่นเฮ็ดงานพอดี จัดงานพอดีปูลาครับ
อืม วัดภูเจ้าก่อ
ครับ
ได้เจ็ดวัดค่ะท่านผู้ชมหลานน้อยก็ให้ โอ้ยยากค่ะ
ครับ
เอ้าก็ยังไข่ได้เจ็ดวัดไกลครึ่งอยู่
แม่น
ค่ะ คลิปนี้เฮาสิพากันไปตามแนวทางเลขแอดวันชัยเห็นบ่
ครับผมเลขแอดวันชัยเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ หลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวเด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชี่ยนำเสนอแล้วก็ลงเป็นงวดแรกพร้อมเนาะ
ครับผม
ปกติน้ำเชี่ยจะลงเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวของแอดวันชัย ค่ะ น้ำเชี่ยจะลงประจำค่ะ พร้อมกับ อีกสำนักหนึ่งกับ บี แอนด์ วาย เห็นไหม
แม่นสายบนเนาะ
ค่ะสายบน ค่ะ แต่ว่า บี แอนด์ วาย ท่านไหนมาเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้แอดวันชัยเด่นสามตัวก็ยังไม่มา น้ำเชี่ยก็เลยจะลงหลักสิบบนมีสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกที่ลง เพิ่นทดลองสูตรงวดว่าหันเข่าเนาะเถ่า
แม่นครับผม
เข่าเจ็ด
ครับ
งวดนี้น้ำเชี่ยก็เลยอยากลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมขอบคุณแนวทางแอดวันชัยขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมแอดวันชัย มาก่อนปล่อยก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้ำเชี่ยตามมา ปีนี้สองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ปีที่แล้วก็ตามของอาจารย์คือกัน เข้าดีที่เท่าปีที่แล้ว
แม่น
เพราะว่าเลขสามตัวกอดกัน
เป็นมาครบบนเลยครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดแรกของปีหกเก้าค่ะ เข้าศูนย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ ลงล่างพร้อม งวดสองล่าสุดนี่ค่ะท่านผู้ชมเข้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เอาเถอะว่าหันกับหลักสิบตัวนี้
ศูนย์หลักสิบ
บัดนี้ก็หลักสิบเนาะค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
สูตรหลักสิบบนครับ
งวดนี้เนาะเถอะ
งวดนี้มาแล้วครับผม
งวดที่สองของปี
ครับ หลักสิบบน สองกับห้าได้ครับผม
ค่ะ
สองกับห้า
คนละสูตรกับตัวนี้ดิเถ่า
คนละสูตร อันนึงเด่นบนเนาะ
อืม
อันนึงดึงมาเป็นหลักสิบเลย
อืม นี่นี่นี่เป็นงวดแรกดินี่เถ่า
ครับ
นี่ แต่ว่าตัวนี้มาส้นกับที่เฮาลงนี่
แม่นชนเจ็ด
อืม เพราะว่างวดอันเอ่อสูตรนี้เพิ่นลงตลอดนะ
ครับ
สูตรสามตัวนี่ค่ะ นี่นี่เป็นงวดแรกก็มาส้นสูตรสามตัวค่ะ นี่งวดสองเพิ่นเขียนไว้งวดที่สองเห็นปะ
ครับ
เอาหลักสิบ เดี๋ยวนะคะก่อนจะไปเบิ่งเนาะ
ครับ
บี เอ็น วาย นี่ก็แม่นเด้ค่ะ ชนเจ็ดเห็นปะ
สายบนน้ำกัน
สายบนค่ะท่านผู้ชม นี่งวดแรก งวดแรกเพิ่นไปหลักร้อยเนาะเถ่า
ไปรับร้อย
ไปหลักร้อยนี่ไปหน่อยนะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิอยู่สิบหน่วยสิบหน่วยค่ะ บี เอ็น วาย เอามาเบิ่งแอดวันชัยค่ะท่านผู้ชม
นี่เป็นหลักสิบบนโดยตรงได้ครับผมนี่
ค่ะ
ครับ เด่นบนธรรมะจะค่อยว่ากันเนาะ
ค่ะ
หลักสิบบนหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้า สองกับห้าครับผม
เบิ่งว่าเพิ่นจะมาส้นตัวนี้อีกบ่เนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ สองกับห้าค่ะ สองกับห้าเฒ่าก็ก็จะรอแม่
แม่ เอฟซี
นี่
ที่เพิ่นให้หลักสิบว่าหันเนาะ
อืม เอามาใส่ปู ปูผ้าเพิ่นถือกเพิ่นเลขเพิ่นก็ถือกอยู่แล้ว เพิ่นถือกสามสี่งวดติด มางวดนี้น้ำเชี่ยลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชมหลักสิบแม่เขาเห็นบ่ปูเพิ่นปูกับเขามาหลายงวดแล้วผัดพ่อมาประกบสิบคือสิบหน่วยคือหน่วยให้
แม่น
เอฟ ซี เบิ่งผันโอ้ย
ก็เป็นสัน <laughs> มันแปลกอยู่ดี
<laughs> โอ้ยเลย
ครับ
ก็คือว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขอันเพิ่นก็เดินมา สามสี่ งวดแล้วมันก็อาจจะมีสะดุดบ้างเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เลขติดบนล่างแม่เพิ่นค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยคันใดมาสิเอามาเทียบเบิ่งของแอดวันชัย กับตัวนี้พร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
พ่อบางพี
อืม
เดี๋ยวโทรไปหาพ่อเนาะ
เฒ่าพอบางพี่เฮ็ดถูกต้องแล้วเด้ค่ะ คือน้ำเชี่ยว่าบ่ค่ะท่านผู้ชม เด่นล่างก็ต้องเด่นบนนำ
กันไว้นำเลย
<laughs> ฝากถึงเซียนน้ำเชี่ยนะคะเด่นบนต้องต้องเด่นล่างตัวเดียวกัน
ให้ติดนำกัน
อืมแล้วเบิ่งเซียนเฮาเพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เดะเฒ่าเบิ่งนี่ อีพ่อเห็นบ่ศูนย์หนึ่งสองต้องมีบน
บน
เลขตัวนี้เพิ่นแม่นเดะเฒ่า ตามมาจะว่าจักปีแล้วก็บ่เคยหลุด บ่มานำกันพร้อม
แม่น แต่ว่ามันเป็นตัวเด่น
อืม
สองกับสี่ว่าหันเข้าสอง
แต่กี้เราบ่เคยมองว่าพ่อเป็นตัวเด่นเดะ คือว่าเรารู้เลยว่าสองสี่นี่ก็คือห้ามซื้อใส่กันดับ
ครับ
บนและล่าง พอ เอฟ ซี พาสังเกตเราก็เลยเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์เซียนของน้ำเซียน เบิ่งเด้อค่ะ ถ้าบัดนี้ให้ตัวเด่นมาเด่นล่างก็ต้องเด่นบนนำเนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขออกอ่าสองมกราหกบนหกล่างแม่นบ่เฒ่า
แม่น
มาล่าสุดเด้อเฒ่าบัดนี้
สองบนสองล่าง
นั่นข้ามโค้งคือกันบ่
หมด คือกันเลย
<laughs>
<laughs>
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่นความน้ำเสียว่าอีหลีเด้ค่ะ
ครับ
อีพ่อเข้าบนเข้าล่างเลยเห็นบ่เลขห้าคู่พวกเนี่ย เอาบาดนี้ แอดกอยใจเด้อค่ะท่านผู้ชม แอดกอยใจน้ำเสียลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เฒ่า เพิ่นทดลองสูตรงวดแรก เพิ่นได้สี่กับเจ็ดชนแอดกอยใจ งวดนี้ดิบันเฒ่า
งวดนี้
น้ำเสียบ่ได้เอาอันแผ่นใหญ่ๆจังซี่มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาสถิติเพิ่นเลย
ครับ ชนสอง
นั่น
โอ้
เอาแอดกอยใจก็ยังว่าเข้า เข้าสองหลุดหนึ่งยังว่าเนี่ย
เข้าสองหลุดหนึ่ง
งวดนี้
ต้องเข้า
<laughs>
สอง
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ชนสองครับผม
ล่อแม่เพิ่นอีกค่ะท่านผู้ชม หลักสิบบนนี่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาหลักหน่วยมาเลยเนาะบัดนี้
อืมเพิ่นจะเอาของเพิ่นเลย
แม่น เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้เดะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นบอกของปู่แล้ว
ค่ะ
รอเพิ่นก่อนครับ
รอเพิ่นก่อน ตอนนี้ชนกอยใจเด้อค่ะ กอยใจจะประกบคู่ให้เด้อค่ะท่านผู้ชม รอผลงานประกบคู่ของเพิ่นเด้อค่ะ
ครับ
บนเท่านั้นเพิ่นเป็นสายบนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาแนวทางคลิปนี้เป็นของแอดวันชัยเด้อค่ะ อันนี้เพิ่งใช้งานงวดนี้เป็นงวดที่สองเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าฉบับนี้นี่หลายงวดแล้ว เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว ตัวใดเท่างวดนี่
หลักสิบบนแอดวันชัยครับผมสองกับห้าด้วยครับพี่น้องสองกับห้า
ค่ะ แต่ว่าเท่าชนของ
ชนเด้ แม่น
แอดกอยใจ
ครับแต่ว่าแอดกอยใจนี่ตามสถิติต้องเข้าครับผม
งวดนี้เนาะ
แม่น
ท่านผู้ชม งวดว่างหันกับส้นเจ็ดดิเท่าแอดกอยใจ
แม่น
งวดนี้ส้น
วันนี้ชนสองด้วยครับผม
ค่ะส้นสอง
ชนสองเนาะ
เท่าแอดกอยใจมันจะประกบคู่ให้เด้
โอเคเลยงวดนี้เนาะ
งวดนี้ มาพิเศษเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวน้ำเสียจะลงให้เด้อค่ะ เลขวิ่งแม่นๆตัวเดียวของแอดกอยใจบนเป็นบนลางเป็นลาง เบิ่งให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียหามาให้แล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นอยากได้เลขวิ่งตัวเดียวน้ำเสียก็หามาให้สำหรับเลขหลักร้อย พี่ประกายรอก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะถ่ายคลิปน้ำเสียก็จะเก็บภาพบรรยากาศเอ่อไปกราบไหว้เก้าวัดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะแต่บ่ถึงเก้าวัดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เอาครีมมื้อนี้
คลิปมื้อนี้ครับพร้อมส่งเด้อครับพี่น้องเนาะกับมาแชร์ก็จะตอบไลน์แล้วก็ส่งคลิปให้พี่น้อง
ตอบไลน์
เอฟ ซี ครับผมที่
ต้องขอโทษเด้อค่ะเพิ่น
แม่น
เมื่อวานนี่บ่ได้อ่านไลน์เพิ่นจักคน
กับคำมืดอีหลีครับผม
ค่ะ เมื่อยแล้วก็น้ำเชียก็บ่ตอบ เอฟ ซี พร้อมเพราะว่าเบิ่งทางซอยเก่ามาเชีย
แม่นครับผม
ค่ะแล้วก็เว้าไปนำเพิ่นค่ะท่านผู้ชมมาฮอดเรือนเกือบเที่ยงคืน
ครับ
ค่ะแล้วบัดนี้ช่วงเช้านี่คือคือน้ำเชียประกาศบอก เอฟ ซี เด้อค่ะ เพราะว่าอันหาเส้นทางเพราะว่าเราบ่บ่เป็นบ่คุ้นทางนั้น
แม่น
บัดนี้ซอยเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็คือว่ายากเลยเมื่อวานนี่
ยากครับผม
มื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมสิตอบไลน์ผู้เพิ่นสั่งของให้หมดเนาะ
ครับ
ค่ะต้องขอโทษหลายๆค่ะมื้อวานพา เอฟ ซี ไปทำบุญเนาะ
แม่น
ค่ะเอ่อสั่งจองมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี่ เอฟ ซี ว่าป๊าดเก่ามาเชียร์บ่คือผู้เก่าเลย
ครับขอขอบพระคุณนะครับผม
<laughs> เพราะว่า
ครับ ถ้าบ่ได้ชุดนี้นี่ก็มาแชร์กับหน้าตาสิบ่เปลี่ยนแปลงปานนี้เด้อครับผม
เป็นคือเพิ่นเห็นเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
สบู่เซรั่มขมิ้นนี่เริ่มมาเป็นตัวเด่นแล้วเพราะว่าน้ำแช่ใส่ประจำเลย
ขมิ้นนี่ซอยให้เก่ามาเชียร์เพิ่นหน้าใสน้ำเชียคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ค่ะขมิ้นนี่ตัวนางเอกเลยดิเฒ่า
ครับ
ค่ะขมิ้นเซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเราแบบว่าตึง
แม่น
ตึงค่ะท่านผู้ชม
เต่งตึงครับผม
สบู่นี่ล้างนี่ให้หน้าเราจนว่าใสใสจนดังเอียกๆกันดิเฒ่า
ครับ
ค่ะล้างสองรอบเอาค่ะท่านผู้ชมก็มาเชียร์เมื่อวานนี่อุ้มหลานขึ้นบันไดสี่ร้อยยี่สิบหกขั้นค่ะตากแดดตากลมพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ตากแดดพร้อมนะครับผมแม่น
หมวกเพิ่นก็บ่ใส่ค่ะ
ครับ
คือ เอฟ ซี เห็นนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงอีหลีครับผม
อืม
แล้วก็บ่ได้ว่าปึ๊บปั๊บแค่เดือนสองเดือนเนาะอันนี้คือใช้มาเป็นปีแล้วเด้อครับผมนี่เกือบสิปีแล้วครับ
อืม ค่ะ เอาเพิ่นได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
แม่น
น้ำเชียคือกันค่ะ รอแบบว่าให้กาฝ้าให้มันออกหมดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่ามันจางออกเนาะ
จางออกเด้อครับผม
หน้าใสพร้อม
แม่น
ค่ะ
หลายท่านครับผู้เพิ่นใช้ถูก เพื่อนบ้านเพิ่นก็ทักมาเลยหมู่เพิ่นสิหน้าเปลี่ยนไปครับผม ใสขาวขึ้น
เท่าอัน เอ่อ ครีมกันแดดนี่ เราบ่ทันได้เอาเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับผม
แบบเนื้อแบบว่าจั่งใดรึเฒ่า
แม่น เนี่ยก็คือละเอียดแหละครับผม
ป๊าด
แม่น
กลืนไปเลยเนาะเฒ่าคือแป้งตลับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ใช้ดีคือกันเด้อครับผม ครับตัวนี้
แม่นค่ะ เอาสั่งมาเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ตอบ ไลน์ทุกท่าน มื้อวานก็บ่ได้ตอบคือน้ำเชียแจ้งไปเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ค่ำมืดแล้วก็เพลียอีหลีครับพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่
ป๊าด ก็มาเชื่อว่าข้อยอยากนอน นอนบ่ได้เดะเทิง
แต่ว่า พอ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าก็สดชื่นก็ มีความสุขคือเก่าแม่นครับ
เที่ยงคืนเนาะเฒ่าเนาะป๊าด ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมวัดที่ห้า
วัดที่ห้าครับผม วัดภูมโนลมครับ
ค่ะ
ครับยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ ช่องนำเชียร์นะครับ มีหลายช่องนะครับมีช่องนำเชียร์ ช่องก้าวมาเชียร์ ช่องนำเชียร์พารวยนะครับ มีสามช่องนะครับยูทูบเบอร์วันนี้ ท่านมาเองเลยนะครับเจ้าของช่อง YouTube นำเชียร์นะครับก็มาเองเลยนะครับพร้อมกับสุนัขแสนรู้น่ารักนะครับก็วันนี้ก็มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ ท่านใดได้ยินเสียงนี้แล้วก็พิมพ์เข้าไปดูนะครับนำเชียร์นะครับ ช่อง YouTube นำเชียร์นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับช่อง YouTube นำเชียร์ ก้าวมาเชียร์นำเชียร์พารวยรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านได้ร่วมกันทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นำเชียร์แล้วก็ นำเชียร์พารวยแล้วก็ก้าวมาเชียร์นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ฝากท่านมาทำบุญด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ธนาพร คุณแม่ท่านเป็น เอฟ ซี นำเชียร์นะครับช่องนำเชียร์นะครับได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ เอส เป็น เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับน้องออนนะครับน้องออนเป็น เอฟ ซี ช่องนำเชียร์นะครับได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่ด้วยจำนวนปัจจัยหกสิบเก้าบาทอนุโมทนาสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุกับสายบุญสายศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระใหญ่พระพุทธมิมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
สาธุ สาธุสาธุ
สาธ
ุ ใส่กันน่ะตากแดดแล้วหน้าดำบ่ให้ เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่
บ่ได้ครับผม
แต่ว่าหัวงอกอีกแล้วย้อมบ่หันนี่
อืม
แม่น
งอกไว้เลย
งอกไวอีหลี จักหน่อย เอฟ ซี ก็ว่าคือบ่ขายหน่อย อั่น ยาย้อมผมนะ ค่ะ <laughs>
มีแต่สิให้พี่น้องที่แนะนำนะครับผม
ค่ะ
ใส่หยังดีจังสิ
ใส่กันน่ะให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะมื้อวานนี่ขึ้นบันไดแต่ว่าตากแดดก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นมีของดีเพิ่นมีขมิ้นค่ะ
ตากแดด แม่น
ขมิ้นใช้ดีที่สุดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี ถามว่า ครีมอยู่ตอนนี้เฒ่า พากันใช้อิหยังที่ที่ขายอยู่ตอนนี้ที่ว่ายามมาพี่เฒ่าน้ำมันถูก ที่ว่าอั่นให้หน้าใสอั่น ที่หนึ่งก็คือขมิ้นเนาะเฒ่า
แม่นครับมิ้น
อืม
เซ็ตแต่ว่าเซ็ตนี่ ขาดบ่ได้ดอก สบู่เซรั่มขมิ้นนี่ก็ นางเอกเลย
แม่นแม่นค่ะ
ครับผม
แล้วแป้งกันแดด เอ๊ยครีมกันแดด
ครีมกันแดดนำ
ค่ะ
แม่นครบเซตครับพี่น้องเนาะ
ค่ะครีมกันแดดค่ะ
ครบเซต ต้องลองครับผมต้องลอง
อืม
ครับ
นางเอกก็ของเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม เฉพาะกลางคืนเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ไปย้อมผมเด้อบัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์หกสองสี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่น ไอดี
ค่ะ
ไลน์ได้อครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มนี่ใช้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชียเอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใส่ตัวนี้เวลาใด
ตัวนี้ก็คืออ่าหลังจากสบู่นะครับพี่น้องเนาะครับตัวที่สองหลังจากสบู่
ค่ะ เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะ ทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งกันแดดค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราที่เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่างยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม สนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ